สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน จริงไหมลิซ่า BLACKPINK ความนิยมสูงแต่ค่ายจ่ายค่าตัวน้อยกว่าเพื่อน ร้อนแรงอีกเช่นเคยสำหรับลิซ่า BLACKPINK หรือลลิษามโนบาลกับกรณีใกล้หมดสัญญากับทางต้นสังกัด วาย จี Entertainment พร้อมกับมีข่าวหนาหูว่าอาจจะไม่ต่อสัญญาค่ายเดิม พร้อมกับประเด็นร้อนเกี่ยวกับค่าตัว ซึ่งสื่อต่างประเทศอาทิ deccanchronicle เปิดเผยว่าลิซ่าได้ค่าตัวน้อยกว่าเพื่อนๆในวงที่เป็นชาวเกาหลีเป็นที่รู้กันว่าค่าตัวของศิลปินชาวต่างชาตินั้นจะต่างจากชาวเกาหลีอยู่หลายเท่า จนก่อนหน้านี้ศิลปินจากชาติอื่น เคยออกมาฟ้องร้องทางค่ายเกี่ยวกับการยุติสัญญามาแล้วนับไม่ถ้วน ซึ่งปกติแล้วทางค่ายเกาหลีจะให้ศิลปินต่อสัญญายาวนานถึง เจ็ด ปีทางด้านของสอนชนสอนอดีตสมาชิก ซี แอล ซี เคยเรียกร้องให้แก้ข้อตกลงทางลิขสิทธิ์ให้เท่ากับเพื่อนคนอื่นๆในวง พร้อมกับเคยเปิดเผยว่าวง ซี แอล ซี ที่มีสมาชิกชาวเกาหลี ห้า คนชาวไทย หนึ่ง คน และชาวฮ่องกงอีก หนึ่ง คน แต่ศิลปินกลับได้รับโดยตรงแตกต่างกัน หากเทียบกับชาวไทยและชาวฮ่องกงได้รับค่าจ้างน้อยกว่าชาวเกาหลีถึง หก เท่า สำหรับการจ่ายค่าตัวของทางค่ายก่อนหน้านี้ เคยปรากฏข้อมูลเกี่ยวกับการแบ่งเปอร์เซ็นต์ระหว่างค่าย วาย จี Entertainment ออกมาแล้วได้แก่ ยอดขายอัลบั้มค่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ศิลปิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยอดขายอัลบั้ม Renew อัลบั้มพิเศษ Repackage ค่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ศิลปิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีเวนต์ค่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ศิลปิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ งานต่างประเทศค่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ศิลปิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก ขอบคุณครับ